อืม
หัวมากเลยอ่ะ
เจ๊โทรไม่ไหวอ่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN เครมีเคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาทำ reaction วงที่ต้องบอกเลยว่าเป็นวงที่มีคอนเซปต์แตกต่างจาก K-pop ทุกๆ วงเลยเธอ แล้วก็เป็นวงที่แบบว่าเราค่อนข้างเป็นแฟนเพลงกันด้วยนะคะ นั่นคือวง Dreamcatcher ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ Dreamcatcher ก็กลับมาจากเอ้ยกลับมาจากไหนกลับมาจากไหนเอ่ยกลับบอกก่อนว่าเป็นการกลับมาครบเจ็ดคนเธอหลังจากที่แบบหกคนมานานแบบนี้หกคนมาสองเพลงแล้วเพราะว่าสมาชิกคนหนึงแบบไปแข่งรายการที่จีนอะไรแบบนี้เออใช่แล้วก็สอง comeback ที่ผ่านมาก็แบบว่าไม่ได้เข้ามาร่วมโปรโมทด้วยเออใช่ครั้งนี้ก็กลับมาครบเจ็ดคนแล้วถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับแฟนคลับนะคะทุกคน ซึ่งก็กลับมากับเพลงที่มีชื่อว่า Odd Eye
โอ้ยตาย
ซึ่ง Odd Eye คืออะไรพี่หมาอธิบายไปดิ
ก็คือมันเป็นภาวะที่ตาสองข้างของเราอะสีไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
เม็ดสีเมลานินในตาเราอะไม่ไม่เท่ากันทั้งสองข้างเหมือนไซบีเรียนอะที่มี
อืมอืม
อ่าน่ารัก
ตาสองสี
เออเขาบอกว่าไตตาไตสองสีป่ะตาสองสีเออมันมันเกิดแบบเป็นตาสองสี
มากเลย
ซึ่งอันนี้เป็นซีรีส์ที่มันต่อจากเพลงก่อนหน้านี้ก็คือเพลง Scream กับเพลง BOCA ซึ่งก็ขออ่านคุยแป๊บนะคะมันเป็นซีรีส์มันมีสาม part ที่ชื่อว่า Dystopia เธอ อันแรกก็จะเป็น The Tree of Language ก็คือ Scream ที่มันมีต้นไม้อะจำได้ปะเออใช่ You gonna want to scream ตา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 อ่าใช่ แล้วที่สองก็จะเป็น Love Myself BOCA ฮะซูเปอร์โบเคโบคาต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 าเออใช่
หมดแนวนี้หมดเลย
เออวันนี้หมดเลย แต่หนูชอบหนูชอบ BOCA มากเลยนะ แบบท่อนแรปมันท่อนแรปเจียนโฮเลิฟ กดติ๊กตกติ๊กกดกิ๊ก กดกิ๊กกดกิ๊กกดกิ๊กอะไรนะเธอ
ลองอีก
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นเอ่อเป็น มินิบั้มที่สี่เธอชื่อว่า Road to Utopia เออใช่ Road ปะ
ยูโทเปีย
เออ Utopia เอออาจจะไปไปอีกเมืองหนึ่ง
ยูโทเปีย
มันคือรักไอ้นั่นใช่ไหมแห่งความ
อาจจะเป็น
มัน
สุขปะ
มันเป็นรัฐในอุดมคติแบบอารมณ์แบบเป็นเมืองที่มีแต่ความสุขไม่มีความวุ่นวาย
เรื่องดีๆอ่ะใช่ใช่ อืม
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
มันดู contrast กับคอนเซปต์วงมากเลยนะ ซึ่งก็เป็นการแบบเอ่อ comeback ในรอบ ห้า เดือนหลังจากเพลง BOCA ปล่อยมาก็คือปีที่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเปิดมาต้นปีเลยนะคะ ซึ่งก็ถามก่อนว่าเป็น main ใครกันบ้างตัวนี้ก็จะแบบนี้จะไม่ไม่เป็นเป็น feel แบบว่ามักเกิลเนาะแต่ว่าเธอเธอเคย cover ใช่ไหมเพลงนี้แล้วก็
เคยโคบคน
ชอบใคร
คนที่ ซื้อซื้อคนที่โดนโดนดึงมาชื่ออะไรไม่รู้
ซูอา อ่าเออใช่ชื่อซูอาซึ่งนางเป็นเพื่อนกับซึงยอนด้วยเธอแบบเป็น
อ๋อ
main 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 ชานใน ซี แอล ซี แบบนี้ที่จริงสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทกันเธอใช่ ซี แอล ซี กับกับ Dreamcatcher เธอชอบใครพี่วา
ชอบดานีกับซายอง
อ่าเออดามีคนที่โหเลิฟเดี๋ยวไม่ร้องแล้วเดี๋ยวไม่ ฉันชอบชียอนแล้วก็ชีครั้งนี้ชียอนแบบตัดผมด้วยเธอใช่เธอชอบใคร
ชอบยูไอยอน
เออฉันชอบเจ๊เธอเหมือนกันแบบเป็นเหมือนเป็น main รองอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเพลงนี้จะเป็นอย่างไรเราฮือรือนะคะคาดหวังเหมือนกันเพราะว่าไม่ต้องคาดไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องคาดหวังนะก็คาดหวังนั่นแหละเพราะว่าวงมันทำมาตรฐานไปดีทุกคู่ comeback เลยเธอใช่ไหมก็อยากเสพอะไรมันปังๆเพราะว่า เอ็ม วี ดีอยู่แล้วขนาดเป็นค่ายเล็กๆไม่ด่าค่ายนู้นดีกว่าไปทำอะไรกันเลยค่ะไป let's go
หน้ากากใช่ไหมโอ้ย
โอ้น่ารักจัง
ผมสีนี้เหมือนตอนนั้นเลยอ่ะอยู่ใน
เออเออ
เห็นแล้วนึกถึง ทีวีเหรอ บอกตาแน่นมาก
จริง โอ้ โอ้
โอ้
โอ้
เหี้ย
อีสัตว์อุ้ยเป็นลูกตาด้วย พอกลับมาเจ็ดคนมันขังนะเธอนะ
อืม โอ้ย
นะนี่นี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว คนนี้แหละคุณเจน
โอ้
เออน้อง
สวยจัง
สวยอ่ะ
โอ้ย
อ๋อนี่สุอาเธอ
สวยจัง
อุ้ยมีต้นไม้ด้วยยังยังอิงมาจากเพลงเก่าอยู่
โอ้ชอบคนนี้
อุ้ยแต่เหมือนเน้นไปที่บล็อกตาเลยนะเพลงนี้
อืมอุ้ย
โอ้ แซ่บ
ดูอินเตอร์มากอ่ะ
จริง โอ้ยกลับมาเป็นเนื้อเพลงแล้วอะชอบจัง
โอ้ยน่ารักจัง อืม
หัวมากเลยอ่ะ
เจ๊โทรไม่ไหวอ่ะ
แซ่บอีดอก
ต้นไม้ โอ้
นี่ก็ผัว มีดีมากค่ะ
ชอบอ่ะ เจ๊ค่ะ
อืมอืม อืม
อือหือ
โอ้
ชอบความ
นึกถึงอันนั้นเลยอ่ะเรื่องมัมมี่อ่ะ
อ่า
เออหนูจำชื่อเขาไม่ได้ โอ้ยน่ารักจัง
อุ้ย เอ็ม วี มันมีมีแบบอิงเรื่องเก่าๆแล้วก็ยังมีแบบอะไรที่มันทันสมัยอยู่วะ
โอ้ เหมือนยาพิษเลย
เออ
อืม
บีบคอตัวเองเหรอ
อ่า เลิศ เออบีบคอตัวเองอยู่วะ อ่าชอบเจ๊จังนี่
อันนี้สวยจังอ่ะ
ดูอินเตอร์มากเลยอ่ะ
สวยจัง โอ้ ยูโทเปีย
อุ้ยเส้นนี้สวยมาก
อืม
โอ้ยก็สวย
เขาดูเป็นคุณหญิงของวงเนาะดูแบบคุณหนู
เออ เออนางได้ร้องด้วย เฮ้ยมีไอทำเยอะขึ้นนะ
ใช่ได้ลองเยอะขึ้น
น้องน่ารักจัง
จริง
โอ้
โอ
อืม้ โอ้ มันเหมือนโลกไซเบอร์เลยอะ
ใช่ใช่โลกไซเบอร์
โอ้โอ้อย่าอย่าลง
สวยจัง
อืม
เจ๊ฉันดุมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่ตาของเสียนไหม นี่มูยูโทเปีย
No more utopia อู้
No more utopia.
In the end อะไรอะ
เก๋อ่ะ ดีจัง
อืม
มัน อ่านฟังหน่อย
Dreamcatcher couldn't find อ๋อในแบบในตอนสุดท้ายก็คือ Dreamcatcher ไม่สามารถหายูโทเปียได้ใช่ปะ
อ่า
อืม
Why they they dream dream of อืมที่แบบที่พวกนางฝันถึงปะ
What What they dream of ในตอนท้าย Dreamcatcher ไม่สามารถหายูโทเปียที่ตัวเองคาดหวังไว้ได้
แล้วนี่ ใช่ประมาณนั้นอะ
เออ
ก็เหมือนมันที่จริงมัน เอ็ม วี มันก็แบบเปลี่ยนยุคไปเรื่อยๆในในธีม เอ็ม วี ทั้งสามเพลงก่อนหน้านี้เธอทั้งอีเพลงทั้งอีเพลงว่าทั้งเพลง Scream ใช่ไหมก็มันดูมีความเป็นยุคเก่าๆอยู่เธอนึกออกไหมแล้วพอมาเป็น BOCA ก็แบบยังมาปัจจุบันนะแล้วพอมาอีเพลงนี้มันดูเป็นไปอนาคตแล้วเป็นไซเบอร์อะไรแบบนี้เธอ
เออเออเออ
ก็เหมือนพยายามแบบข้ามยุคไปหาอันนี้แหละเรื่อยๆ
ก็เราเหมือนเหมือนพูดถึง มันไม่มียูโทเปียไหมอะโลกเนี้ยเอาจริงๆอะ
เหมือนแบบ เอ็ม วี เนี้ยมันทำให้นางตาสว่างขึ้นอ่ะมันเป็นช่วงที่นางตาสว่างขึ้นว่าไอสิ่งที่นางคาดหวังไว้มันไม่
อ่า ใช่
มันไม่ได้เป็นจริงหรอกนั้นฉันต้องเผชิญหน้าอะไรเงี้ยต้องเอาหน้ากากออกต้องแบบ
อืม
ต้องแบบไม่มีอะไรมาปิดบัง Odd Eye ของตัวเองแล้วอะไรมานั้นอ่ะเออ
อ่า ดีอ่ะ เอ็ม วี ดีมากเลยนะ มากมากมากๆเลยอ่ะฉันไม่เคยเห็นธีม เอ็ม วี แนวพันนี้เลยอ่ะ แนวแบบนี้แนวแบบไซเบอร์แบบนี้
อืม
มีก็มีนึกถึงตอนไอ้ Come Back Home มันของ ทเวนตี้วันนึกออกไหมแต่มันจะเป็นคนละแบบกันนะนึกออกไหมอันนั้นก็จะเป็นโลกอนาคตอีกแบบนึงแต่นี่จะรู้สึกว่าเป็นไซเบอร์จริงๆอันแบบ
อ๋อ
จอภาพจออะไรต่างๆโทนสีแบบที่เป็นโฮโลแกรมโฮโลอะไรเต็มหมดดีมาก
เออทำดีจัง ดี
มัน
อยากให้นางได้วินจัง
จริงเออนี่วงสี่ปีแล้วยังไม่ไม่ first win เดียว
จริงเหรอ
แต่หนูว่าค่ายไม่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 สนใจแล้วเพราะว่าขายได้อันเธอวงมันขายอินเตอร์ได้แบบแฟนอินเตอร์แบบเยอะมาก
ใช่
ยอดบั้มทีนึงสี่ห้าหมื่นมานะเธอแบบ เทียบเท่าแบบวง top ค่ายถ้าแบบ top top ได้เลย จริง เอ็ม วี ดีจริงๆดีจริงๆแล้วก็ชอบการแบบไล่ story มาเรื่อยๆเหมือนเหมือนตอนที่ฉันบอกว่าปีที่แล้วนางแบบพอเข้าสองพันยี่สิบนางจะเปลี่ยนคอนเซปต์วงแล้วแบบว่า อาจจะไม่ได้เป็นโทนแบบญี่ปุ่นขนาดนั้นแต่ดนตรียังมีกลิ่นอายอยู่นะเธอนึกออกไหม
ใช่ใช่
แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นปีสองพันยี่สิบก็จะเดินเรื่องใหม่เลยเนี่ยมาเป็นแบบซีรีส์อันเนี้ยสามเรื่องที่จริงน่าจะแบบสามปีปีเดียวน่าจะสามเรื่องให้จบเลยนะนึกออกไหม แต่โควิดด้วยแหละฉันว่านะมีผลแล้วก็อาจจะรอสมาชิกอีกคนนึงกลับมาเลยนะเออกะว่าให้บังเลยทีเดียวนึกออกไหม
เออ
อืม
ดีจริงแต่ว่า
ทำนงแบบ airtime เยอะ
เออเออคนนั้นให้ airtime เยอะขึ้นมากจริงๆเออดูความเป็นไซเบอร์อันเธอนึกออกไหม
ชอบรากต้นไม้ อืม
คนที่แบบผมสีพาสเทลอะ
สีพาสเทล
แล้วก็แบบนั้นอะที่แบบมีผูกเปียด้วย
น้องแน่เลย
อ่าน่าจะน้องใช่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 
มักเน่ปะน้องมักเน่ปะ
น่าเออมักเน่เออใช่
ที่ลิซ่าซีดอะอุบาท
ชอบฮุกอ่ะ
อ่าเหนื่อยแล้ว
แซลมอน
โจนี่จ้าเนี่ยเจนโอดอาย
มาสองชิ้น ไม่อร่อยเลย
เหมือนฮุกมันแบบไปกับดนตรีเลยอะแล้วแบบ
อ่า เออฮุกหนวนชอบฮุกตรงที่มันไม่เป็นดนตรีเฉยๆอ่ะ มีดีมาก ชอบตอนเปิด
เนี่ยตรงเนี้ยสวย
คือที่จริงอีซีนแบบ slow เนี้ยถ้าใช้แบบหลายๆรอบมันน่าจะเก๋นะอันนี้ใช้แค่ตอนเปิดนะแต่จะเอือนก็ได้จะใช้หลายรอบ
เธออ๋อ ยูฮยอนอ่ะเอวเล็กมาก เนี่ยคนนี้ ไอ้กายอนกายอน
อ่า
อืม
ตรงตรงเนี้ยดี สีหก
อย่า
สวยจัง
โคตรอินเตอร์เลย
เห็นแล้วอยากตัดตรงนั้นเลยอ่ะ
inner ดีมากอ่ะ โยยอนอ่ะ
อีกอย่างที่ชอบ costume
อืมสวยสวยสวย
costume ดีมาก ชุดทั้งชุดดำชุดแดงเลยอ่ะแต่ชอบฉันชอบชุดแดงมากกว่า
เหมือนกันเหมือนกัน
costume ชุดแดงแบบดีอ่ะ แซ่บจริง <coughs> ชอบบล็อกตาด้วยแต่ละคนบล็อกตาแบบ
สวยจัง
เหมือนเขาเน้นมาแล้วอ่ะ
เออ
อาย อืม นี่เราสวย
ชอบผมแล้วแบบนี้
อืม
จำที่จำไม่ได้ดามี่เหรอ
ซึ่งได้ทำเยอะขึ้นมาก
อืมแต่ว่ามาแบบผมสีเดียวหมดเลยนะน้ำเงินเทาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออเออใช่ใช่ใช่แล้วพวกนางหน้าคล้ายกันสองคนเจเธอกับกับคนจีนนะแล้วสีผมเดียวกันแบบ
ใช่
แยกยากกัน สวยมากอ่ะ
อยู่น่ารักอ่ะ
ดื่มแล้วยังไงติดเชื้อเป็นโควิด
ตาสองสี
เสียใจ
คนนี้ก็สวยอ่ะ
ใช่ จิว
รู้สึกว่านางเป็นหน้าตาวงไหมอ่ะ
เออ เอาไปลีดกันไหมอ่ะใครแล้วไปลีดเออ
ชอบความ เออเป็นลีดด้วยเป็นหน้าตาวงด้วย
น่ารักจัง
ซีนเส้นสีสวยนะ น้ำเงินส้ม
นางโดดขึ้นมาเลยนะสีส้ม
เออ
แต่ชุดหนังนี่สวยใช่ไหมเลย
จริงชุดหนังนี่สวยมาก ไอเนี้ยสวยเขาไม่เปลืองเซตเลยเธอเชื่อไหม เซตนั้นใช้แค่ซีนนั้น
นางได้ร้องด้วย
เพราะซีนอันนี้ด้วย
รู้สึกดีจัง
กลับไปอันนี้เลย สวยจริงแต่ว่า
สวยจัง
เออ
น้อง ชนเผาเหมือนลูกกระตาเลย
เต้นโหดตลอดเลยนะ
อืม
อยากดู performance แล้วอ่ะ
อยากให้ค่าย ซี แอล ซี ทำแบบนี้ว่าแบบไม่ต้องสนใจเกาหลีแล้ววะ เพราะนี่ก็แนวเพลงก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเกาหลีแล้วเธอแบบไม่สนใจแล้ววะ
เออเราทำถูกแล้วเลยนะ
ใช่
เอ็ม วี นี้ก็จะแบบดูเกรี้ยวกราดกว่า เอ็ม วี อื่นๆเพราะว่าแบบ
เออชอบชอบซีนบีบคอตัวเองงั้นที่บีบในกระจกงั้นโอเค
ดูเกรี้ยวกราดอารมณ์แบบไม่ไม่มีความหวังแล้วเลย
หา
เผชิญหน้าความจริงอะไรเงี้ย
feel ว่าเออเผชิญหน้าใช่ไหมเออใช่ feel เผชิญหน้าแบบนี้
ท้ายหมดความ
นี่เพลงสุดท้ายของซีรีส์
ซีรีส์นี้ใช่เพลงสุดท้ายของซีรีส์นี้ก็เนี่ยให้จบตรงนี้เลยเพราะว่าตอนเราไปดูตอนของ Scream ไม่ดู เอ็ม วี แต่ว่าดูไอ้ที่ว่าตอนเปิดขึ้นนั้น
เพราะจริงๆคือเขาตามจริงไอ้ยูโทเปียมันคือหนังสือเรื่องหนึ่งมันคือ
อืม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 
ที่เขาเขียนมาเขาต้องการให้สังคมในในโลกเนี่ยมันเป็นคล้ายเหมือนยูโทเปียกันหมดเลยแต่มันทำไม่ได้เว้ยเธอ
ใช
อื่
อืมคือแบบคนพยายามจะทำหลายครั้งเลยแต่มันทำไม่ได้
ม มันเป็นยังไงนะยูโทเปียเนี้ยเป็นเมืองยังไงนะ
ยูโทเปียมันคือเมืองในอุดมคติเป็นเมืองในอุดมคติที่แบบทุกคนอยู่อย่างสันติอืมไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีอะไรแต่ว่าทุกคนก็สามารถอยู่กันได้อย่างสงบสุข
ใช่มีแต่นู่นอ่ะใช่ใช่
อ่าแต่ก็ไม่มีใครทำได้
อืม
หนูซื้อหนูซื้ออยู่
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอ่านไม่จบที
เก่งจังว่าเธออ่านหนังสือเดี๋ยวไปอ่านตอนต้นก่อนอ่ะนี่นางหมายถึงอะไร นี่คือตอนเปิดเลย
One day suddenly the light did not come. People forget how to อะไร say good thing.
อือฮึ
วันหนึ่งอยู่ดีๆแสงก็ไม่มา ผู้คนก็เลยลืม พูดลืมที่จะพูดสิ่งดี
เฮ้ยอันนี้มันก็เป็นซีรีส์ต่อจากไอเพลงอันนั้นอะบูค่าเพราะบูค่าแปลว่าป่าแบบความหมายเพลงประมาณว่าถ้าพูดสิ่งดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดนะ
อื
ก็คือเพลงเพลงถัดจาก
ม
นี่เราเคยทำรี
นี้เธอ เออใช่คือเราคือทำรีทั้งสามซีรีส์ต่อกันเลย เกียร์ แล้วเนี่ยพอมาเปิดอันนี้แล้วก็ไปจบด้วยอันนั้นที่ว่าสุดท้ายมันก็แบบ
อ๋อบางทีมันอาจจะเป็นเป็นประโยคนึงในหนังสือเรื่องนี้ก็ได้ยูโทเปีย
แล้วมาดูโบคา
เออแต่ว่าฉันไม่เคยอ่าน
อ่าโบคาก็มีต้นไม้เปิดมาด้วยต้นไม้เหมือนกันอ๋อเดี๋ยวถามก่อนว่าชอบเพลงไหนกว่าเพื่อนทั้งสามซีรีส์เอาเอาคนที่ฟังทั้งสามเพลงก็ได้ มี Scream มีโบค่าแล้วก็มีเพลงนี้เอาแบบตอน first impression ฉันนั้นให้โบค่ามากกว่าเพื่อน รู้สึกว่ามันมัน peak ไม่หยุดเลยอันเพลงนั้น
First Impression ใช่ไหม
ถ้า First Impression ใช่ไหมชอบเพลงนี้
เออใช่ first อ่าเพลงนี้ใช่ไหม
ฉันชอบโบคา
อ่าโบค่าเธอ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหม
เออ
Odd Eye เพลงนี้
อ่าโอเคอ่ะ ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของ Dreamcatcher นะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะสมมติเราชอบมากยังไงก็ขอให้วงประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ first win เร็วๆนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนจะทางโล่ง ถ้าถ้าถ้าแบบเพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็น ไอ ยู แล้ว <laughs> ก็แบบรีบขึ้น stage นะคะจะได้แบบเอออยากให้ได้ win สักทีแล้วก็เอาใจช่วยแฟนคลับนะเพราะเราก็เอาใจช่วยวงนี้ตลอดนะเพราะว่าวงดีๆเธอมันต้องได้รับความสนใจจากเกาหลีได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะอ่ะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
เออสักอย่าง
เอออดอายอดอาย มัน
숨은 비밀을 봐 오달 더 깊이 빠져들어 봐봐.